สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูจินดามาชวนทำปาท่องโก๋สูตรทำกินทำขาย สูตรนี้ทอดออกมาแล้ว แป้งฟู กลวง กรอบนอกนุ่มใน และกรอบนานด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและลงมือทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมตัวแรกคือแป้งสาลีอเนกประสงค์ ครูใช้แป้งตราว่าวค่ะ ต่อมาคือน้ำสะอาด สี่ร้อย มิลลิลิตร ผงฟู เบกกิ้งโซดา ยีสต์แห้ง น้ำมันพืช เกลือป่น น้ำตาลทรายขาว นมผงสำหรับทำขนม ตัวนี้ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ที่ครูใส่เพื่อเพิ่มความหอมและความมันให้กับปาท่องโก๋ของเราค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนำน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่ลงในน้ำสะอาดที่เตรียมไว้ แล้วใช้ช้อนคนแบบนี้ ใส่เกลือลงไป เจ็ด กรัม แล้วคนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลาย จากนั้นนำน้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ใส่ตามลงไป ใช้ช้อนกวาดน้ำมันพืชที่ติดถ้วยลงไปให้หมดนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้าผสมรวมกันแบบนี้ เป็นอันว่าเสร็จในขั้นตอนเตรียมของเหลว วางพักไว้ก่อนนะ จากนั้นมาเตรียมแป้งกันค่ะ สูตรนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ห้าร้อย กรัม ใช้พายแหวกแป้ง แล้วใส่เบกกิ้งโซดาลงไป ครึ่งช้อนชา คนแป้งให้เข้ากับเบกกิ้งโซดา แล้วใส่ผงฟูลงไปครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมต่างๆเข้ากัน แล้วนำนมผงมาใส่ลงไป สองช้อนโต๊ะ นมผงจะช่วยทำให้ปาท่องโก๋มีความมันและมีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นค่ะ ใส่ยีสต์แห้งลงไปครึ่งช้อนชา ครูใช้ยีสต์หวาน ใครไม่มียีสต์หวาน ใช้ยีสต์จืดแทนได้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้าผสมกับแป้งค่ะ เสร็จแล้วใช้พายแหวกแป้งให้เป็นรูตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นนำของเหลวที่ผสมเตรียมไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้พายคนให้แป้งเข้าผสมกับของเหลวหรือน้ำนะคะ ทยอยเทใส่ลงไปนะคะ อย่าใส่ลงไปครั้งเดียว เดี๋ยวแป้งของเราจะแฉะเกินไปค่ะ แต่สูตรนี้ครูทำทุกครั้ง แป้งไม่เคยแฉะเกินไปนะคะ แค่แป้งอาจจะนิ่มหรืออ่อนกว่าสูตรอื่นๆ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็จะเป็นคุณสมบัติหรือเป็นลักษณะพิเศษของสูตรนี้ค่ะ คือแป้งของเขาจะนิ่มค่ะ ใส่น้ำลงไปให้หมดเลย จากนั้นก็ใช้พายคนอีกนิดหน่อย พอได้แป้งประมาณนี้ก็ใช้มือคนแทนพาย เพื่อให้แป้งเข้าผสมกับส่วนผสมต่างๆได้ละเอียดดียิ่งขึ้น คนและขยำเบาๆโดยที่ไม่ต้องนวดนะคะ เพราะถ้าเรานวดแป้งจะเข้าผสมกันแล้วแน่นหนักเกินไป ตอนนำไปทอดปาท่องโก๋จะไม่ค่อยขึ้นฟูนะคะ ดังนั้นไม่ต้องนวดให้แรงเกินไปค่ะ แค่ขยำเบาๆก็พอ คนจนเนื้อแป้งได้ประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ใช้เวลาคนทั้งหมดประมาณห้านาทีเองนะคะ ไม่นานเลยค่ะสูตรนี้ จากนั้นนำแป้งไปคลุมด้วยแผ่นพลาสติกแบบนี้ อันนี้ครูแรปแป้งไว้เพื่อพักแป้ง หรือใครอาจจะใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆมาคลุมแป้งไว้ก็ได้นะคะ คลุมแป้งเสร็จแล้ววางพักไว้สองชั่วโมง ครูผสมแป้งเสร็จตอนหนึ่งทุ่ม รอสามทุ่มแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูแป้งกันนะคะ ตอนนี้พักแป้งไว้ครบสองชั่วโมงแล้วค่ะ ก็จะได้แป้งขึ้นมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำแป้งไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ นำแป้งไปแช่ตู้เย็นไว้ เพื่อให้ปาท่องโก๋ทอดออกมาแล้วกรอบฟูอร่อยยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ตอนเช้านำแป้งออกมาจากตู้เย็นเลยค่ะ ครูแช่ไว้ตอนสามทุ่ม ตอนนี้หกโมงเช้าค่ะ เปิดออกมาดูก็จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ เคล็ดลับนี้เหมาะกับคนที่ทำขายมากๆเลยค่ะ คือเราเตรียมแป้งตั้งแต่หัวค่ำ ประมาณตีสามตีสี่ลุกขึ้นนำแป้งออกจากตู้เย็น แล้ววางพักไว้ประมาณสองชั่วโมงให้แป้งคลายตัว พอครบสองชั่วโมงแป้งคลายตัว นำไปตัดขึ้นรูปเป็นปาท่องโก๋ เตรียมทอดกันเลยนะคะ นำแป้งนวลมาโรยบนแผ่นรองแป้งให้ทั่ว ป้องกันไม่ให้แป้งปาท่องโก๋ติดกับแผ่นรองแป้งตอนที่เราตัดแบ่งออกเป็นชิ้น แป้งนวลคือแป้งสาลีอเนกประสงค์ ตัวเดียวกับที่เราใช้ทำปาท่องโก๋ นำน้ำมันมาทาที่มือเพื่อป้องกันไม่ให้แป้งติดมือตอนที่เราดึงแป้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จับแป้งขึ้นมาแล้วขยำเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศ เสร็จแล้วนำมาวางบนแผ่นรองแป้งที่เราโรยแป้งนวลเอาไว้ นำแป้งนวลมาโรยใส่ลงบนแป้งอีกครั้งแบบนี้ ใช้มือตบกดและดึงแป้งเพื่อให้แผ่ออกเป็นแผ่น มีความหนาประมาณครึ่งนิ้ว ขั้นตอนนี้ถ้าใครมีไม้รีดแป้งนำมาใช้เลยนะคะ จะได้สะดวก และแป้งออกมาจะได้มีความหนาเท่าๆกัน รวมทั้งหน้าเรียบสวยงามด้วยค่ะ รีดเสร็จแล้วนำผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆมาคลุมแป้งไว้ โดยปล่อยส่วนที่เราจะตัดก่อนโผล่ออกมาแบบนี้ค่ะ วิธีนี้ช่วยให้แป้งส่วนที่ยังไม่ได้ตัดมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอด ปาท่องโก๋ของเราทอดออกมาแล้วจะไม่แข็งกระด้างค่ะ เสร็จแล้วลงมือตัดแป้งกันเลยค่ะ สังเกตนะคะ ครูจะตัดส่วนที่โผล่ออกมาจากผ้าคลุมก่อนค่ะ ตัดแป้งยาวชิ้นละประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง กว้างประมาณหนึ่งนิ้ว จะได้แป้งเป็นชิ้นขนาดกว้างยาวประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยนำมาประกบเป็นตัวปาท่องโก๋นะคะ ระหว่างนี้ให้นำกระทะมาตั้งไฟแล้วใส่น้ำมันรอไว้เลยค่ะ ครูใช้น้ำมันปาล์มหนึ่งลิตร เราจะทอดโดยใช้ไฟกลาง ห้ามใช้ไฟแรงนะคะ เพราะเดี๋ยวปาท่องโก๋ข้างนอกจะไหม้ ก่อนที่ข้างในจะสุก ตอนนี้ได้เวลาประกบคู่ปาท่องโก๋แล้วนะคะนำน้ำสะอาดใส่ถ้วยมาแบบนี้ แล้วใช้นิ้วจุ่มน้ำ นำนิ้วที่เปียกน้ำมาจิ้มบนแผ่นแป้งที่ตัดเตรียมไว้ นำแป้งอีกชิ้นมาวางประกบให้ติดกัน แล้วใช้นิ้วจิ้มกดลงไปแบบนี้นะคะ ประกบกันเสร็จจะได้แป้งปาท่องโก๋เป็นคู่แบบนี้ เดี๋ยวครูยกให้ดูชัดๆนะ จะได้เห็นกันชัดๆ อันนี้เสร็จพร้อมที่จะนำไปทอดแล้ว ทำต่อไปให้เสร็จเลยค่ะตอนนี้น้ำมันร้อนได้ที่ พร้อมนำปาท่องโก๋ลงทอดแล้ว ก่อนทอดให้จับแป้งกึ่งกลางแล้วดึงนิดๆแบบนี้ จากนั้นนำลงทอดเลยค่ะ ทำแบบนี้แป้งทั้งสองชิ้นจะติดกันแน่น และความบางของแป้งจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากเราจับยืด ทอดออกมาปาท่องโก๋จะสวยงาม กรอบนอกนุ่มใน กลวงและไม่อมน้ำมันด้วยนะคะใส่ลงไปทอดแล้วปาท่องโก๋จะฟูแล้วลอยขึ้นมา พอเริ่มเซตตัวแล้วมีสีเข้มให้พลิกกลับด้านแบบนี้นะคะ พลิกให้หมดทุกชิ้น จะได้มีสีเข้มเสมอกัน ขั้นตอนนี้ให้เฝ้าสังเกตและพลิกกลับไปกลับมาทีๆหน่อยระวังอย่าให้ไหม้นะคะ ตอนนี้ปาท่องโก๋สีเหลืองเข้มใกล้จะใช้ได้แล้ว ใช้ตะแกรงพลิกกลับไปกลับมาแบบนี้เลย จากนั้นให้ใช้ไฟแรงเลยค่ะ ใช้ไฟแรงประมาณครึ่งหรือหนึ่งนาที ก่อนที่จะตักปาท่องโก๋ขึ้น ทำแบบนี้เพื่อไล่น้ำมันไม่ให้ปาท่องโก๋ของเราอมน้ำมัน และเพิ่มความกรอบนะคะ ระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะ ขึ้นอยู่กับแรงไฟที่ใช้ของแต่ละคน ให้สังเกตสีเอานะคะ ถ้าสีประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ตักขึ้นเลยค่ะ สลัดน้ำมันแล้วนำมาวางพักบนตะแกรง เพื่อให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เป็นอันว่าปาท่องโก๋กระทะแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆเลยค่ะ ทอดกระทะต่อไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนนำแป้งลงทอด จับตรงกลาง บีบเบาๆแล้วดึง เหมือนที่เราทำครั้งแรก ปาท่องโก๋ของเราจะได้ออกมาตัวสวยๆ แบบนี้นะคะ ใส่ปาท่องโก๋ลงไปทอด แล้วทำเหมือนเดิมจนเสร็จเลยนะคะ ตอนนี้ปาท่องโก๋กระทะสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันแล้วนำไปวางบนตะแกรง รวมกับที่ทอดก่อนหน้านี้ค่ะ สูตรนี้ครูทอดได้ประมาณ ห้าสิบ ชิ้น ใครอาจจะทอดได้มากหรือน้อยกว่านี้ ขึ้นอยู่กับขนาดตัดแบ่งแป้งของแต่ละคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูเอาตัวนี้แล้วกันนะคะ สวยน่าทานมากๆเลยค่ะ ตอนบีก็รู้แล้วค่ะว่าแป้งข้างนอกกรอบมากๆ ด้านในก็กลวงฟูกำลังดี ชิมเลยนะคะ อืม แค่ฟังเสียงเคี้ยวก็รู้เลยนะคะว่ากรอบมากขนาดไหน ส่วนความอร่อยครูชอบสุดๆเลยค่ะ ทานต่อเลยนะคะ วันนี้ว่าจะไม่ทานข้าวเช้าค่ะ อืม กรอบนอกกลวงในไม่อมน้ำมันน่าทานมากๆเลยค่ะ สูตรนี้ครูภูมิใจมากเลยนะคะ รสชาติของเขาจะไม่จัดจ้านมากเกินไป ใครจะทานเปล่าๆหรือจะทานกับน้ำเต้าหู้ ชาเย็นโอเลี้ยงก็ได้นะคะ รับรองว่าอร่อยมากๆ ตอนนี้ครูสั่งโอเลี้ยงแล้วหนึ่งแก้ว ก็อย่างที่บอกจะไม่ทานข้าวเช้า แล้วอาจจะไม่ทานข้าวกลางวันด้วยค่ะวันนี้ คลิปการทำปาท่องโก๋ก็จบลงแล้ว ทุกคลิปที่ทำออกมาครูตั้งใจใส่รายละเอียดลงไปสุดๆ เพื่อให้ทุกคนนำไปทำได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาในการทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ